ครับท่านผู้ชม ฝายลำชีเรานะครับน้ำท่วมฝายครับน้ำท่วมทางครับ โอ้โห น้ำมาจากทางไหนเนี่ย โอ้แม่เจ้า เพิ่งเคยมานะเนี่ย โอ้ โอ้โน่น โอ้ โอ้ดูบรรยากาศครับ เมื่อก่อนวันที่ยี่สิบน้ำยังไม่มีเลยนะ ดูดิ มองเห็นหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ผมมองเห็นแบบ น้ำอ่ะ ตรงนี้คืออ่าฝายลำชีอ่า แถว อ่าทุ่งมนนะครับ ทางไปอ่าบ้านป่าชันนะแถวนี้ จะมีสะพาน อยู่สะพานหนึ่งนะ ออกจากบ้านป่าชันมาโอ้โหออกจาก บ้านทุ่งมนมานะ โอ้โห ไม่รู้ว่าทุกคนจะมองเห็นน้ำหรือเปล่า โอ้ครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะไม่มีน้ำนะแถวนี้ เดี๋ยวดูสิทุกคน โอ้ทุกคน ดูตรงนี้ครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะ ข้าวก็กำลังสวยเลยนะแถวนี้นะ ตอนนี้เป็นทะเลไปแล้วนะทุกคน โอ้ มันเป็นอะไรที่น่ากลัวมากเลยนะทุกคน เขามาหว่านปลานะครับ ตรงนี้เป็นหนองน้ำนะตรงนี้ เดี๋ยว เราจะ ไปจอด ดูกันสักหน่อยดีกว่าไหม เดี๋ยวเราจอดดูตรงนี้ดีกว่านะ ดู บรรยากาศนะทุกคนนะ โอ้ คลังเกลือในบ้าน มันซอยจรูลาตี บาท บานรถยนต์ผ่านบ้าน <coughs> โอ้ ดูครับทุกคน น้ำ เยอะมากครับ อาทิตย์ที่แล้วยังไม่มีอะไรเลยนะ โนอึลมา สามวันนะครับ ตรงนี้เป็น ฝั่งขวาเป็นห้วยอ่าหนองน้ำนะ ฝั่งซ้ายเป็นทุ่งนานะครับ ดูน้ำครับ <coughs> ปริ่มถนนเลยครับ โอ้โห ไม่น่าเชื่อนะครับ ฝั่งบ้านผมนะครับเขตอ่าตำบลปราสาทธนงนะครับ ไม่มีน้ำนะครับแล้วก็เขตอ่าตำบลเงียนบางส่วนนะครับ ดูลานมันครับลานมัน ถ้าใครรู้จักลานมันตรงนี้นะ ทุกคน โอ้ดูน้ำครับ นี่ถนนนะครับทุกคน รัดยางนะครับเส้นไปป่าชันครับดูน้ำไหลแรงมากเลยนะครับทุกคน โอ้โหน่ากลัวมากครับ นี่ถ้ารถเก๋งรถอะไรครับก็หลีกเลี่ยงเส้นทางนี้นะครับระวังอันตรายด้วยนะครับ ดูน้ำไหลเชี่ยวมากเลยนะ เดี๋ยวให้ดูนะ โหมอง อันตรายมากนะทุกคน มองเห็น มองเห็นเส้นเหลือง นิดๆนะทุกคน โอ้มีมอไซค์จะไปไหนกันเนาะ ระวังจะดับกลางทางนะครับ อ่าวันนี้ก็ฝนหยุดตกเลยนะแต่ว่าน้ำที่หลากมาก็ เนาะ ที่ตอนน้ำก็มาจากอ่าทางฝั่งเทือกเขาพนมดงรักนะครับทุกคน ก็มวลน้ำมหึมามหาศาลมากเลยครับ ไม่รู้จะไปทางไหนเหมือนกันเส้นนี้ น่าจะเข้าทางลำชีอ่าน่าจะไปเส้นบุรีรัมย์นะครับ สายลำชีนะทุกคน ถือไม่กล้าไปครับ อ๋อ มันคนใส่เบ็ดคนอ่าหาปลาเลยครับ นี่เป็นอ่าถนนคือเหมือนแบบ แบ่งแยกเลยนะ ดูดิ โอ้โห อ่า อานายมาเล่นน้ำ วัดเสม็ดกันตราราม โอ้โห ได้ข่าวว่าพายุจะมาอีกนะโอ้โหนี่ครับยกของหนีน้ำครับ โอ้บ้านอยู่คนเดียวเลยครับฝั่งซ้ายมือนะครับ โอ้โหดูครับทุกคน อ่ามวลน้ำนี้น่าจะมาจากฝั่งอ่าบ้านตานีนะครับเพราะว่าฝั่งนู้นก็ เมื่อสองสามวันก่อนก็เห็น ข่าวนะครับว่าท่วมแล้ว ตำบลตานีนะครับ ก็ กำลังไหลมาทางนี้นะ เห็นแล้วขนลุกเลย ผมอ่าเคยเจออยู่ที่อ่าอุบลนะก็ประมาณนี้แหละครับ ไม่เคยเจออ่าในบ้าน ในจังหวัดตัวเองเลยนะนี่เพิ่งเจอครั้งแรกนะครับ วันนี้เราก็จะไปอ่าเก็บงานอยู่ พระพชัยนะครับ ก็เลยทางผ่าน โอ้ดูครับทุกคนทางนี้ก็ จะสูงหน่อยก็เนี่ยข้าวก็จะงามหน่อยนะครับ บ่อน้ำมาไม่ค่อยถึง นี่ครับทุกคน ดูเมฆดูบรรยากาศ ของเราเหมือนจะมาอีกแล้วนะครับยังไม่ หยุดฝนนะ ครับทุกคนก็ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ